สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ PFC ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเหนาะ Channel กันครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกท่านนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ครับ เด็กๆครับ ไปหาดูปูดูปลามานะครับผมนะครับ วิถีชาวบ้านเรานะครับผมเนี่ย การหาอยู่หากินแบบบ้านๆเรานะครับผม ก็ได้มานะครับกระปูนะครับผมกระปู นะครับ ยังเป็นอยู่เด้อครับนี่ครับ นี่ครับ พอได้กินนะครับ พอได้อยู่นะครับผม ยังไม่รู้เลยครับว่าจะ ทำเมนูอะไรกินดีครับนี่ครับ ปูนาบ้านเรานะครับผม ตัวกำลังสวยเลยครับ ตัวกำลังสวย ทำได้หลายอย่างนะครับผมจะเอาไป ทำปูจ๋าปูดอง หรือทำน้ำยาปูได้นะครับผมนี่ครับ แถวนี้แถว ภาคกลางครับผมภาคกลางปูหลายหลายครับผม กัดเกี่ยวกินยอดข้าวนะครับผมนี่ครับ ตัวกำลังดีเลยครับ ตัวกำลังสวยครับนะครับ น่าเลี้ยงจังเลยนะครับผม ตัวแม่ทั้งนั้นเลยครับตัวเมียทั้งนั้นเลยตัวเมียบ้าง ตัวผู้บ้างปะปนกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม มากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แอดเหนาะ Channel กดกระดิ่ง ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะผมก็ ขอให้ พี่น้อง FC ทุกท่าน กับครอบครัวนะครับผม ก็มีความสุขนะครับ ความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ไม่เจ็บไม่จนนะครับผมการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ก็คิดการสิ่งใดก็ขอให้ได้สมตั้งใจปรารถนานะครับผม จะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยภยันอันตรายใดๆทั้งปวง ขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้อง พระคุ้มครองพี่น้อง FC ทุกท่านกับครอบครัว ด้วยเทอญสาธุ เหนาะ Channel กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ FC ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเหนาะ Channel กันครับผม